อะไรนะครับ
ก็เห็นน้อยๆในไอจีเป็นอะไรครับ
อ๋อ
น้อยเรื่อง
ช่วง
ไม่เป็นไรครับ มันก็เว่นเวอร์ไปตามภาษาคนบ้าๆบอๆครับ
เออ
อะไรนะครับ
เรื่องงาน
อ๋อเรื่องงานเรื่องงานนี่โอเคครับ
เออแสดงว่าเรื่อง
ครับ
แต่
หัวใจ
เรื่องหัวใจใช่ไหมครับตอนนี้
ความรักไม่โอเคใช่ไหมคะ
ก็ก็เฉยๆนะครับ ก็เรื่อยๆปกติครับ
เรื่อยๆนี่คือมีอยู่แล้วก็แบบรู้สึกเฉยๆหรือว่ายังไม่มีหรือว่าอะไรยังไง
หรือว่ายังไม่มีแล้วเหงา
คือตอนนี้อยู่ในช่วง ช่วงช่วงที่เรียกว่าไงช่วงช่วงอยากอยู่คนเดียวสักพัก <laughs> ครับ
อื มแล้วแล้วที่มีอยู่แล้วเราจะบอกเขายังไงล่ะ
อะไรนะครับ
ที่เรามีแล้วเราอยากจะอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเรา
ก็บอกว่าเดี๋ยวขออยู่เงียบๆคนเดียวสักพัก
ก็แสดงว่ามีมีการได้ปฏิเสธไปแล้วอะไรอย่างนี้
ก็มีมีการปฏิเสธมาแล้วบ้าง หรือว่าโดนเขาปฏิเสธมาแล้วบ้างครับ
ทำไมพี่ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรครับอืม
มัน
อาจจะจับ
เวลาอะไรเราไม่ตรงกันหรือเปล่าครับมัน
อืม
อ
ถึงแบบเกิดการนือยหรือคุยกันไม่รู้เรื่อง
ม ก็ไม่รู้ฮะแล้วแต่ช่วงว่าช่วงไม่แล้วแล้วแต่สถานการณ์อะไรยังไงครับอืม
เราทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้เขา
ทำงานหนักด้วยเรื่อยเปื่อยด้วย มีนู่นมีนี่ด้วย
มีกิ๊ก
ปกปิดบ้างอะไรบ้าง โอ้เยอะแยะผม
เอาเรื่องจริงมาพูดอีก
จะสนุกสนานเฮฮาไป
เออ เขาจับได้หรือเปล่า
อะไรนะครับ
เขาจับได้หรือเปล่า
จับได้หมดนะครับจับได้ทุกคนนะครับ
เอาเป็นว่าเขาจับได้ใช่ไหมครับตอนนี้แปลว่าเขาจับเราได้ใช่ไหมเราถึงแบบ
<laughs> อะไรนะครับ
ห่างๆแบบ
เออ จับได้ไหมก็พอจะจับได้แต่ก็ยังไม่ได้ครับ อือฮึ
มันเกี่ยวกับรูปที่เราไปหอมแก้มพี่บุ๋มในไอจีหรือเปล่าคะ
อะไรด้วยหรือเปล่าส่วนไหมแท้
เออก็เลยแบบ
อ๋อไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับอือฮึ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะอ่านรูปนั้นเป็นยังไงคะว่าคน พูดถึงเยอะมากพอสมควร
รูปไหนฮะ
รูปที่เราไปหอมแก้มพี่บุ๋มนะฮะ
ที่เราไปหอมแก้มกับพี่บุ๋มกัน
อ๋อเรื่องปกติครับ
อ่าฮะ
ผมก็หอมแก้มกับทุกๆคนนะครับ
อืม
อืมมัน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 ไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วครับ อืม
แต่กับ
เห็นบอกว่าพี่บุ๋มก็บอกว่ามันเป็นแบบตอนนั้นถ่ายละคร
ใช่ใช่ครับก็ถ่ายละครด้วยกันอะไรเจอเจอกันใช่ครับไม่มันไม่มีอะไรอยู่แล้วครับ
เป็นโปรโมทละคร
กับพี่กับพี่บุ๋มความสนิทสนม
ก็เป็นพี่เป็นน้องกันที่สนิทกันมากครับ ผมแล้วก็มีอะไรก็คุยกัน อือฮึ
อืมก็แสดงว่าเราก็เล่นอะไรอย่างนี้กับพี่บุ๋มเป็นประจำอยู่แล้ว
ใช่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 ครับ
แล้วพอโดนคอมเมนต์มากๆทางแฟนคลับทั้งสองฝ่ายว่ายังไงบ้างมีคนบอกว่า
ผมคืออยากจะบอกว่าทางแฟนคลับผมเนี่ยเขาเขาไม่อะไรผมอยู่แล้วเขารู้ว่าผมเป็นคนยังไงครับ อือฮึ
แล้วแฟนคลับพี่บุ๋มมีเข้ามาพูดคุยอะไร
เออเขามีมาแบบโอ๊ยทำไม
มีมาเม้น
กับเรา
อะไรอย่างงี้
มีอะไรเราหรือเปล่า
ไม่ไม่มีครับ อืม
กลัวจะโดนแบบว่าเป็นหนึ่งในหนุ่มของพี่บุ๋มไหมเพราะตอนนี้พี่บุ๋มเขาเนื้อหอมมาก
เขามีค่ะเออพอเขา
อืม
เอ่อเนื้อหอม
โสด
สามคน
ไหมเอ่อเนื้อหอมครับ ดมแล้วเนื้อหอมดีฮะ ครับผม
เนี่ยก็อย่างเงี้ยเออเออ
หอมหอมดมดม เนื้อหอมดีครับ
แล้วแอบรู้มาไหมคะว่าพี่บุ๋มเขาคุยเยอะขนาดไหน
เอ่ออันนี้ไม่รู้ครับไม่ไม่ค่อยได้ไปลงลึกหรือลง detail อะไรขนาดนั้นครับ อืม ครับ
ก็สรุปว่าไม่มีอะไรเนาะเออ
ใช่ครับ อืม
ลงลงน้อยๆก็ไม่มี
ช่วงนี้ซัมเออช่วงนี้ summer
ครับ
สลัดผ้ามา
เอ่อช่วงนี้ชช่วงนี้อย่าพึ่งเลยครับ
สบายหรือเปล่า
summer ช่วงนี้ขอลุยละครดีกว่าครับ เพราะว่าเดี๋ยว ประมาณเดือนเมษาพฤษภาดิจิตอลก็จะเปิดเราก็ต้องทำงานหนักขึ้น พวกพี่ก็ต้องทำงานหนักขึ้น
อืม
อืม
ไม่
ก็มีมาเรื่อยๆครับ ก็ถามว่ามีเยอะไหมก็มีเยอะครับผม อือฮึ
ตอนนี้ที่รับตกปากรับคำกี่เรื่องแล้วคะ
ประมาณหกหกเรื่องเจ็ดเรื่องครับ
โอ้
ครับผม
ก็แปลว่าทำงานเกือบทุกวันเลยใช่ไหมครับตอนเนี้ย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับอือฮึ
อาจจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องขออยู่กับตัวเองแป๊บนึงอะไร
ขอขอทำงานดีกว่าครับอืมขอทำงานดีกว่าครับ
มีนิตยสารที่แบบซัมเมอร์มาติดต่อเราไว้ไหม
เออเออเออปีนี้ปีนี้กะว่าไม่ถ่ายครับปีนี้กะว่าขอลุยงานละครงานอะไรดีกว่าครับผมอืม
ลุยงานก่อนเนาะ
ปีหน้าว่ากันใหม่
ใช่ครับ ปีหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับร้อยลงตัวครับ